คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ EasyBet 711 Star Bounty ไม่ได้เล่นกันนานแล้ว จัดซะหน่อยแล้วกันไปงบ 20K 4,500 ครับ ตุ้ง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  ไม่ได้เจอนานแล้วนะไอ้จิ้วเหรอ กูบักเรียกไอ้จิ้วนะครับไอ้จิ้วปืนจิ้วจิ้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว10 รอบก็พอ ไม่ต้องเยอะ ของผม เรียกปืนฉีดน้ำแล้วกัน ลงปะ ไม่ลง แถวสอง ตัวแพงด้วย ไม่มาสักรอบเลย ยังไม่มาสักรอบเลย มาแล้ว ประหยัดสุดๆ ประหยัดเหลือเกิน ตรงนั้นเพื่อ เฮ้ยได้สีน้ำเงินมองไม่เห็น คิดว่าไม่ได้อะไรได้สีน้ำเงินอยู่ อีกสักกระบอกได้ปะ กูยังขาดทุนอยู่เฮ้ย ตัวแพงอยู่นะ มึงประหยัดอีกแล้ว บวก500ครับเลิกแม่งเลยได้ค่าข้าวอยู่มือนึงไปตอน <coughs> พอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เอ้ย เอาเต็มไปเลยงั้นอะ เอาแม่งเหมือนทำใส่ 18 รอบเชโดไม่ใช่ว่าดีนะจากประสบการณ์ที่เล่นเกมนี้มารอบเยอะๆห่วย โคตรห่วย หมุนเพื่อสุขภาพ ดูกันว่า18 รอบมันจะมีปืนลงมากี่รอบ เข็มขึ้นตาจังหวะนี้ เข็มขึ้นตากันเลยทีเดียวเชียวอุ้ยเจ นั่นอยู่เมื่อกี้ ปืนยังไม่ลงเลย ผ่านไป10 รอบแล้ว ลืมแล้วมั้งปืนกู ด้วยตัวเค น้ำตาจะไหล หนึ่งกระบอกถ้วนแถมกากด้วย เฮ้ย ยิงหนึ่งแถวสุดท้าย ถึงไหมไม่ถึงแต่คูณเยอะจัดคูณเยอะจัด เอาว่ะเอาว่ะ มาดอกสุดท้ายพอให้ได้เสียว บวกมาอีก 3,000 ขึ้นไป 6,750 7 รอบ เน้นปริมาณแล้วทีนี้เอ้ยเน้นคุณภาพแล้ว มาเลยดิ ตัวแพงด้วยมึงถึงวายข้างหลังได้ไหม ไม่ถึง ไปต่อไปต่อ ฮัลโหล ปืนลงมา ปืนลงมา ชิบหาย รอบสุดท้าย ไม่ลงครับ สมมุติว่าเธอเลิก5 รอบเองเหรอทีนี้ บทจะน้อยก็น้อยจัดเลย เฮ้ย สับเข้าไป คูณเยอะๆ 4,200 ต่อ ซูเพิร์ฟ ซูเปอร์ซูเปอร์บี อ่านว่าอะไรวะ ปืน เอ้ยได้ตัวเค กากาก ปืน เฮ้ยมีวาย โชว์ ก็ไม่แตกครับ เริ่มเยอะ9 รอบโอเคไม่เยอะไม่น้อยครับพอดีพอดี สับสับโอ้ย 5 รอบสับหน่อย ออกมาสับหน่อย สับให้พี่หน่อยน้อง เฮ้ยตัวแพงอยู่ ไม่มีคูณ ไม่มีคูณครับเข้าพระเอกตัวแพงสุด จบเฮ้ยตัวเค เอ้ย เอ้ย ปืน เริ่มไม่ใช่แล้ว 9,000 ได้2ไม้ ปิดจ็อบครับ ปิดจ็อบไป มา มาดิ มาดิมาดิมาดิ ปืนอยู่ไหน ปืนอยู่ไหนครับ ชิบหาย โอ้ข้างหน้าตัวกาก แล้วก็ยิงน้อยด้วย ประหยัดมินิประหยัดเหลือเกิน ไปขี้ สุดซอยมาถึงจุดนี้ได้ไงวะ ได้ข่าวว่าบวกอยู่ดี8 รอบ เลขมงคล เลข8นำโชคสาธุ99สวย มา 17,000ค่อยยังชัว 6 รอบจัดให้ทีเสียดายเมื่อกี้มีแต่ตัวกากอยู่ข้างหน้า เฮ้ย โอ้โหมันยิงน้อยอีกแล้ว สับเข้าไปดิสับเข้าไปหนักๆ2 รอบขออีกสักรอบได้ปะ ขอปืนสักรอบนึงนะ ลงแถว2เลยเอ้ย2กระบอก จุกจักจุกจักจุกจัก มา แต่มันไม่คูณเท่าไหร่นะ 7,300โอเค พอดีกว่าครับบวกไม่เยอะแต่ก็ถือว่าบวกนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับ